วันนี้หนูเสียความรู้สึกมาก มันไม่ใช่ว่าหนูไม่สู้ แต่มันทำให้หนูเสียความรู้สึกมากๆหนูเป็นหนูเป็นนักร้องมา
มีคลิปด้วย
หนูทำงานมา หนูไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนี่คือครั้งแรก
มีคลิปนะพี่แอนรับดอกไม้มาปุ๊บยืนแบบเหมือนหน้าชาเลยแบบ จ้อง
แล้วฉันมองหน้าเธอ
ใช่พี่พี่แบบ
และฉันมองหน้าหยก พอฉันได้รับช่อดอกไม้คือฉันมองหน้าหยกเลยว่า คืออะไร
คือจ้องหน้าต้องนานอะแบบว่าอืม ตอนแรกแบบพี่แอนรับมาเฮ้ยไม่ใช่แล้วคือเห็นตั้งแต่แบบมันถือมาแล้ว
ทุกคน มันคือบททดสอบก็จริง แต่ตอนนี้แอนเจอ แอนเป็นคนเจอ ข่อยเป็นคนเจอ ข่อยเป็นแมงยิ่งข่อยเป็นแมงยิ่งแค่คนเดียว ข่อยเป็นผู้หญิงที่มีความรู้สึก เหมือนกัน เป็นผู้หญิงแค่คนเดียว แล้วค่อยเจออะไรมาแบบเนี้ย คือมันยังไงเหรอ ข่อยต้องแบกรับอีหยังบ่
ค่ะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ซ้อนะคะ สู้ๆค่ะซ้อ